กลับมาจากโรงเรียนนะคะ มีกล่องวางอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีหนึ่งถุง น่าจะลุงนะเอามาเอามาไว้ ที่บ้านมีที่ที่บ้านมีสวนนะแต่ว่าเป็นเป็นสวนคุณย่าเนาะ มังคุดนะ <laughs> ไม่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 ค่อยไม่ไม่ชอบไปสวนนะคะแต่ว่าส่วนมากแล้วเวลาเก็บลุงก็จะเอามาตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ตั้งไว้หน้าบ้านเนาะ มังคุดแรกๆเห็นว่าราคามันดีเนาะกิโลละหกสิบบาท แต่ว่าช่วงนี้น่าจะกิโลกิโลกิโลละยี่สิบกว่าบาทนะคะ ก็ได้กิน แต่ถ้าอยากกินก็ไปเก็บเอง แต่เราเป็นคนแบบไม่ค่อยไปเก็บนะ ก็จะมาวางไว้อย่างนี้เนาะ มังคุด นะแล้วก็อีกหนึ่งกล่องนะคะ อันนี้ทุเรียนนะที่บ้านก็มีสวนนะคะ สวนทุเรียน ก็จะมีสาลิกา มีทุเรียนบ้านแล้วก็มีหมอนทองเนาะ แต่ว่า สาลิกามีไม่เยอะค่ะ แล้วก็หมอนทองก็มีไม่เยอะ แต่ทุเรียนบ้านก็ก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ดูจากสีแล้วเนี่ยนะ น่าจะหำๆนะคะ ไอ้ทุเรียนสาลิกาที่แกะวันนั้นในตู้ก็ยังไม่หมดทีเนาะ ค่ะ ทุเรียนน่าจะเป็นหมอนทอง มังคุดก็บอกว่าเวลากินนะกินคู่กันนะคะ จัดเหมือนตัวนี้เวลากินก็จะ เมานะ <laughs> ความดันขึ้นนะ ก็ก็ต้องกินมังคุดแก้เขาว่านะคะ ก็เลย เอามาคู่กัน